สวัสดีครับ ผมนาย Patchara Lison วันนี้ผมจะมาพูดในงานจิตวิทยางานที่ 1 ในหัวข้อเรื่อง คนที่ตกอยู่ในสภาวะเครียดนะครับ ก่อนอื่นเลย คนที่ตกอยู่ในสภาวะเครียดนะครับ คือคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกอึดอัด หรือว่ารู้สึกไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเจอมาครับ ในบางรายนะครับ ถึงขั้นที่ว่าทำให้เกิดโรควิตกกังวลจนเกินไป หรือเราที่เราเรียกว่าแพนิค ส่วนใหญ่ครับ โรคนี้จะเกิดจากที่ระบบประสาทอัตโนมัติของสมองทำงานผิดปกติทำให้เวลาเราเจอสถานการณ์ที่วิตกกังวลหรือไม่สบายใจเนี่ย จะทำให้เรารู้สึก ใจเต้นเร็ว มือไม้สั่น เหงื่อออกเยอะเกินไป หรือบางรายถึงขั้นที่หายใจไม่ออกเลย แต่ในทางการแพทย์แล้วนะครับ โรคนี้ไม่สามารถทำให้คนเสียชีวิตได้ครับ แต่โรคนี้เป็นโรคที่ควรรักษาครับ พบว่าส่วนใหญ่ในวัยรุ่นเนี่ยจะ พบเป็นโรคแพนิคเยอะมาก อาจเป็นแพนิคเกี่ยวกับ การกลัว การเครียดสะสม หรือว่าการเจออุบัติเหตุที่สะเทือนใจจนเกินไปนะครับ และ ผมก็อยากมาพูดให้กำลังใจคนที่ตกอยู่ในสภาวะนี้นะครับ ก็เลยคือ ผมก็ตกอยู่ในสภาวะนี้เหมือนกัน ครั้งแรกที่ผมเป็น ผมแอดมิทเข้าโรงพยาบาลครับ ผมรู้สึกหายใจไม่ออก จน ต้องแอดมิทเข้าโรงพยาบาล พอจริงๆแล้ว หมอให้แนะนำให้ไปพบจิตแพทย์ครับ ผมก็ได้ทำการไปพบจิตแพทย์ และ จิตแพทย์ได้ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ เป็นยามา ตอนนี้ผมรับการรักษาเกี่ยวกับโรคแพนิคมาประมาณ 2 เดือนแล้วครับ อาการผมเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ ส่วนหนึ่งสำหรับผมเลยผม เกิดจาก ได้กำลังใจจากครอบครัวแล้วก็ เพื่อนๆที่เป็นเพื่อนผมครับ ตอนแรกเลยที่ผมเป็นผมรู้สึกว่าผมโดดเดี่ยว ไม่มีใครเข้าใจผมเลย ผมรู้สึกกลัว กลัวมาก จนไม่อยากที่จะอยู่ ผมกลัวจนที่ ถึงขนาดที่ไม่เป็นผลกระทบในชีวิตประจำวัน แต่พอมาคิดดูแล้ว ผม ต้องปรับความคิด แล้วก็กินยาของหมอครับ ผมอยากเป็นกำลังใจให้คนที่เผชิญภาวะกับ เดียวแบบเดียวกับผมนะครับ ไม่ต้องกลัวที่ ไม่ต้องอายที่จะ ไม่ต้องอายที่จะไปหาหมอนะครับ ทุกคนสามารถพบจิตแพทย์ได้ ทั้งคนที่รู้สึกเครียดจนเกินไป การหาจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องอายเลยครับ มัน คือการรักษา ไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราเป็นคนบ้า หรือว่า จะมองว่าเราเป็น คนผิดปกติ เราก็คือเราครับ หรือไม่ถ้าบางรายที่มีภาวะเครียดสะสมจนเกินไปแต่ถึงไม่ขั้นที่เป็นแพนิคนะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองหากิจกรรมที่ตัวเองชอบดู ลองอยู่กับตัวเอง ค้นพบว่าตัวเองชอบอะไร อย่างตัวผมชอบการร้องเพลง การ ได้นอนเฉยๆ หรือว่าการอ่านการ์ตูนมันก็คือความสุขครับ เริ่มหาความสุขให้ตัวเอง ความสุขในโลกของเราครับ เลิกเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะครับ อยากขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน สู้นะครับ สู้ไปด้วยกันกับผม ไม่ต้องอายครับ เราถ้าวันไหนคุณรู้สึกโดดเดี่ยวหรือว่ารู้สึกเครียด ก็ขอ ให้ คิดว่ายังมีผมคนหนึ่งที่ยังสู้ไปกับคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนหายจากโรคนี้นะครับ ผมเข้าใจว่ามันยากแต่พวกเราต้องทำได้ครับ สู้ๆนะครับ